เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อกันครับคันนี้ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง โตโยต้าสามห่วงทนหายห่วงครับ พร้อมใช้ขับทางไกลได้เลย รถปีสามห้าครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ พวงมาลัย power ด้วย แอร์เย็นฉ่ำ เพลงเพราะๆครับ ภาษี หกแปด กคหกแปด ครับ ใช้กันยาวๆเต็มปี ภายนอกสวยๆเดิมๆ ภายในสะอาด เครื่องดี เกียร์ดีครับ คลัตช์ดี เบรกดี สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ราคาจักรยานเกินคุ้มครับ ล้อแม็กโตโยต้า ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง พิกัดดูรถอยู่อุตรดิตถ์ เครื่องเป็นเครื่องคาบูนะครับ ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่ายไม่จุกจิก คานหน้าเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก นี่ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ นัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้ ภาษีหกแปดนะครับ ภาษีไม่ขาด หน้าต่างเป็นมือหมุน แผงประตูยังสวยสะอาดครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะหนังสภาพดี ราคาสุดคุ้มครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ